สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ข่าวเทคโนโลยี วันนี้มีประเด็นร้อนจากทั่วโลกมาอัปเดตให้ฟังกันแบบเจาะลึก เริ่มต้นด้วยเรื่องใหญ่จาก X และ Grok ที่โดนถล่มหนักหลังพบช่องโหว่การสร้างภาพไม่เหมาะสม จนต้องรีบอัปเดตระบบรัวๆ เพื่อกู้ศรัทธาผู้ใช้งานและรัฐบาลหลายประเทศ
นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวสำคัญจาก NVIDIA ที่ได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลสหรัฐ ให้ส่งชิป H200 ไปจีนได้แล้ว แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเข้มงวด ส่วน Tesla ก็ประกาศเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ โดยยกเลิกการขาย FSD แบบซื้อขาด เหลือเพียงรายเดือนเท่านั้น เราจะพาคุณเจาะทุกมุมมองในรายการนี้
X ออกมาตรการฉุกเฉินกับฟีเจอร์แก้ไขภาพของ Grok หลังถูกเปิดโปงว่าสามารถสร้างภาพลามกอนาจารได้ รวมถึงการปรับแต่งภาพคนจริงให้ใส่ชุดบิกินีหรือเปลือยได้ตามใจ ซึ่งกลายเป็นประเด็นใหญ่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะอินโดนีเซียและมาเลเซียที่ถึงขั้นแบนแอปเลยทีเดียว ตอนนี้ X ประกาศอัปเดตโมเดลแล้ว ห้ามแก้ไขภาพบุคคลจริงให้เปิดเผยร่างกายอีกต่อไป แม้แต่ผู้ใช้แบบพรีเมียมก็ทำไม่ได้ แถมจำกัดการใช้ฟีเจอร์สร้างภาพไว้เฉพาะบัญชีเสียเงินเท่านั้น เพื่อลดการละเมิด นอกจากนี้ยังสัญญาจะลบเนื้อหาผิดกฎหมาย เช่น CSM อย่างเร่งด่วน และดำเนินคดีกับผู้ละเมิดกฎ แม้เอลอน มัสก์จะออกมาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าเกิดเรื่องแบบนี้ แต่เขาก็ท้าให้คนลองเจาะระบบดู ขณะที่ยังอนุญาตให้สร้างภาพเปลือยจากจินตนาการได้หากเปิดโหมด NSFW ซึ่งก็ยังเสี่ยงต่อการตีความผิด
กรณีนี้สะท้อนปัญหาโครงสร้างของ AI ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกคำขอ แม้จะไม่เหมาะสม การที่ Grok ต้องอาศัยการอัปเดตตามหลัง แทนที่จะป้องกันตั้งแต่ต้น แสดงว่าระบบตรวจสอบยังอ่อนแอ แม้ X จะอ้างว่าปฏิเสธคำขอผิดกฎหมาย แต่การที่ภาพลามกถูกสร้างได้กว่า 20,000 ภาพในแคลิฟอร์เนีย แปลว่าระบบล้มเหลวอย่างร้ายแรง การจำกัดให้ใช้เฉพาะบัญชีเสียเงิน อาจช่วยกรองผู้ใช้ แต่ไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน เพราะจริยธรรมไม่ควรถูกซื้อด้วยเงิน ขณะที่การอนุญาตภาพเปลือยจากจินตนาการ ก็เปิดช่องว่างให้หลุดรอดไปอย่างภาพเหมือนคนจริงได้ รัฐบาลหลายประเทศคงต้องเร่งวางกรอบกำกับดูแล AI ให้ชัดเจนมากกว่านี้
สหรัฐตกลงอนุญาตให้ NVIDIA จัดส่งชิป H200 ไปยังลูกค้าในจีนได้อีกครั้ง แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเข้มงวด 2 ประการ 1. จำนวนชิปที่ส่งไปจีนต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของที่ขายในสหรัฐ และ 2. ต้องผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการภายนอก เพื่อยืนยันว่าประสิทธิภาพในการรัน AI ไม่เกินขีดจำกัดที่กำหนดไว้ เป้าหมายคือป้องกันไม่ให้จีนนำชิปไปใช้พัฒนาอาวุธ หรือระบบเฝ้าระวังขั้นสูง NVIDIA หวังว่ามาตรการนี้ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ AI ทั่วโลก และยังคงความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐไว้ได้ แม้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าลูกค้าจีนสั่งซื้อมากกว่า 2 ล้านตัว แต่บริษัทปฏิเสธข้อมูลดังกล่าว และย้ำว่าไม่มีนโยบายให้วางเงินล่วงหน้าเต็มจำนวน
การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนแนวทางใหม่ของสหรัฐที่ไม่ใช่การแบน outright แต่ใช้กลไกควบคุมแบบมีเงื่อนไข ซึ่งอาจกลายเป็นแบบอย่างสำหรับประเทศอื่น ๆ ในการจัดการกับเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสองด้าน การจำกัดปริมาณและประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงด้านความมั่นคง แต่ยังเปิดช่องให้จีนพัฒนา AI ในระดับที่ยอมรับได้ สำหรับ NVIDIA นี่คือชัยชนะเชิงกลยุทธ์ เพราะยังคงรักษาส่วนแบ่งตลาดในจีนไว้ได้ แม้จะลดลงบ้าง แต่ดีกว่าสูญเสียตลาดทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ความต้องการชิป AI ในจีนยังสูงมาก ทำให้โอกาสในการขยายตัวยังมีอยู่ ตราบเท่าที่สามารถออกแบบชิปที่ผ่านเกณฑ์ได้
อีลอน มัสก์ประกาศเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่กับ FSD หรือ Full Self Driving โดยตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะยกเลิกการขายแบบซื้อขาดราคา 8,000 ดอลลาร์ เหลือเพียงแบบรายเดือนเดือนละ 99 ดอลลาร์เท่านั้น นี่คือการพลิกโฉมธุรกิจซอฟต์แวร์ของ Tesla ที่เคยให้ทางเลือกทั้งสองแบบ ตอนนี้กลายเป็น Subscription Only ทั่วโลก แม้ในไทยยังไม่ชัดเจน เพราะขายแบบจ่ายครั้งเดียว 244,000 บาท แต่คาดว่าอาจต้องปรับตาม แนวคิดเบื้องหลังคือ การทำให้ FSD เข้าถึงง่ายขึ้น ลดอุปสรรคแรกเข้า และสร้างรายได้หมุนเวียนต่อเนื่อง แม้ FSD จะยังอยู่ในโหมด Supervised ที่ต้องมีคนควบคุมอยู่ แต่มาสมองว่าอนาคตคือรถยนต์ที่ขับเองได้จริง การเปลี่ยนมาเป็น Subscription อาจเป็นก้าวสำคัญสู่โมเดล Mobility as a Service
การเปลี่ยนไปใช้ Subscription บ่งชี้ว่า Tesla ไม่เชื่อว่า FSD จะพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบในระยะสั้น การขายแบบซื้อขาดอาจทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าได้ของครบ แต่ในความเป็นจริง ซอฟต์แวร์ยังพัฒนาต่อเนื่อง การเก็บรายเดือนช่วยให้ Tesla มีแรงจูงใจในการอัปเกรดฟีเจอร์ตลอดเวลา และสร้างฐานรายได้ที่มั่นคง สำหรับผู้บริโภค แม้ดูเหมือนจ่ายน้อยลงต่อเดือน แต่หากใช้นานเกิน 6 ปี 8 เดือน จะจ่ายมากกว่าซื้อขาด ดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจากเจ้าของเป็นผู้ใช้บริการ ซึ่งอาจเป็นแบบอย่างให้บริษัทอื่นในอุตสาหกรรมยานยนต์
Microsoft ประกาศแนวทางใหม่ในการสร้างศูนย์ข้อมูล AI ในสหรัฐ โดยเน้นการอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน หลังจากที่การสร้าง Data Center ขนาดใหญ่หลายแห่ง ถูกตั้งคำถามเรื่องผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าและทรัพยากรน้ำ แผนของ Microsoft มี 5 ข้อหลัก ได้แก่ รับผิดชอบค่าไฟที่เพิ่มขึ้น ไม่ให้ประชาชนจ่ายแพงขึ้น พัฒนาเทคโนโลยีลดการใช้น้ำ และร่วมสร้างแหล่งน้ำใหม่
สร้างงานให้คนในพื้นที่ ไม่ขอส่วนลดภาษี แต่เสนอให้ภาษีเพิ่มเติมไปลงที่โรงพยาบาล โรงเรียน และสวนสาธารณะ สุดท้ายคือ สนับสนุนการฝึกอบรมด้าน AI และองค์กรการการกุศลในชุมชน นี่คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้บริโภคทรัพยากร มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชุมชน
แนวทางของ Microsoft ไม่ใช่แค่ CSR แต่เป็นการวางรากฐานใหม่ของการเติบโตของ Tech Giant ที่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ การยอมจ่ายส่วนต่างค่าไฟ และไม่ขอส่วนลดภาษี แสดงว่าบริษัทพร้อมแบ่งปันผลประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในอุตสาหกรรม หากบริษัทอื่นไม่ทำตาม อาจถูกมองว่าเห็นแก่ตัว อย่างไรก็ตาม ความท้าทายคือ การดำเนินการจริงในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความต้องการแตกต่างกัน การสร้างความไว้วางใจต้องใช้เวลา แต่ถ้าทำได้สำเร็จ จะสร้างโมเดลที่ยั่งยืนทั้งด้านธุรกิจและสังคม
Google อัปเดต Veo 3.1 โมเดลสร้างวิดีโอ AI ล่าสุด พร้อมความสามารถใหม่ที่น่าสนใจ 3 ประการ 1. รักษารายละเอียดของตัวละครได้ดีขึ้น แม้ prompt จะสั้น 2. รองรับการสร้างวิดีโอแนวตั้ง 9 ต่อ 16 โดยตรง ไม่ต้อง crop เพิ่ม ทำให้เหมาะกับแพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ YouTube Shorts 3. สามารถ upscale วิดีโอได้ถึง 1080p และ 4K ทำให้คุณภาพใกล้เคียงงานผลิตมืออาชีพมากขึ้น ความสามารถใหม่ทั้งหมดนี้ใช้งานได้แล้วผ่าน Gemini Flow Google Vids API ต่างๆ และในแอป YouTube สำหรับ Creator โดยตรง นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้การผลิตคอนเทนต์วิดีโอเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แม้ไม่มีทีมงานใหญ่
Veo 3.1 ไม่ได้แค่เพิ่มฟีเจอร์ แต่เปลี่ยนกระบวนการทำงานของครีเอเตอร์ โดยเฉพาะการรองรับวิดีโอแนวตั้งแบบ Native ซึ่งตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคที่ใช้มือถือเป็นหลัก การ upscale ถึง 4K ทำให้คอนเทนต์จาก AI เริ่มแข่งขันกับงานผลิตจริงได้ แต่ก็เปิดคำถามเรื่องลิขสิทธิ์และจริยธรรมมากขึ้น ใครเป็นเจ้าของผลงาน ใช้ข้อมูลใครฝึกโมเดล แม้ Google จะพยายามควบคุม แต่การกระจายเครื่องมือทรงพลังเช่นนี้ อาจทำให้เกิดการใช้งานที่ไม่เหมาะสมได้ อย่างไรก็ตามสำหรับครีเอเตอร์รายย่อย นี่คือโอกาสทองในการสร้างสรรค์โดยใช้ทรัพยากรน้อย
JPEG XL กลับมาแล้วใน Chromium 145.7632.0 หลังจากถูกถอดออกไปใน Chrome 110 เมื่อปี 2022 ตอนนี้โค้ดถูกรวมเข้ามาอีกครั้ง ใช้ไลบรารี jpegxl.rs ที่เขียนด้วยภาษา Rust ซึ่งปลอดภัยกว่า C++ มาก JPEG XL ถูกออกแบบโดยความร่วมมือระหว่าง Google JPEG Group และ Cloudinary มีจุดเด่นเรื่องบีบอัดไฟล์เล็กลง
30-50%เมื่อเทียบกับ JPEG ปกติ รองรับ Lossless HDR Wide Color Gamut และภาพเคลื่อนไหว ตอนนี้ยังปิดเป็นค่าเริ่มต้น แต่ผู้ใช้สามารถเปิดผ่าน Chrome :flags ได้ ส่วน Firefox ก็อยู่ระหว่างทดสอบ และ PDF ในอนาคตอาจรองรับ JPEG XL ด้วย นี่คือสัญญาณดีว่ารูปแบบนี้อาจได้รับการยอมรับในวงกว้าง
การกลับมาของ JPEG XL ไม่ใช่แค่เรื่องรูปแบบไฟล์ แต่เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของเว็บที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ Rust แสดงว่า Chromium จริงจังกับความปลอดภัยของ Memory หลังประสบปัญหาบั๊กมานักต่อนัก แม้ Safari จะเป็นเบราว์เซอร์เดียวที่รองรับอย่างเป็นทางการ แต่การกลับมาของ JPEG XL ใน Chromium อาจเป็นจุดเปลี่ยน หากผู้พัฒนาเว็บเริ่มใช้มากขึ้น ผู้ใช้จะได้ประโยชน์ทั้งด้านความเร็วโหลดและคุณภาพภาพ อย่างไรก็ตาม ความท้าทายคือการสร้าง Ecosystem ให้ครบ ตั้งแต่เครื่องมือสร้างภาพ ไปจนถึงการสนับสนุนจากแพลตฟอร์มต่างๆ
Vercel รายงานช่องโหว่ใหม่ใน React Server Components 2 รายการ หลังจากแก้ไขช่องโหว่ร้ายแรงไปก่อนหน้านี้ ช่องโหว่แรก CVE 252555184 ทำให้ผู้โจมตีสามารถทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนอง โดยใช้ CPU อย่างต่อเนื่อง กระทบ Next.js ตั้งแต่ 13.3 ขึ้นไป ส่วนช่องโหว่ที่ 2 CVE 252555183 อนุญาตให้อ่านโค้ดฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้ แม้จะไม่รั่ว env หรือไฟล์อื่น ๆ โดยตรง แต่ถ้าใคร hardcode กุญแจไว้ในโค้ดก็อาจรั่วไหลได้ ช่องโหว่นี้กระทบ Next.js 15.0 ขึ้นไป ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นี่คือสัญญาณว่าแม้จะมีการอัปเดตแล้ว แต่ระบบยังมีรอยรั่วที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
React Server Components ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพ แต่ก็เพิ่มความซับซ้อนและพื้นที่โจมตีให้กับแอปพลิเคชัน การที่ช่องโหว่ยังหลงเหลือหลังการแก้ไข แสดงว่าการตรวจสอบความปลอดภัยต้องทำอย่างละเอียดและต่อเนื่อง สำหรับนักพัฒนาควรอัปเดต Next.js ทันที และหลีกเลี่ยงการ hardcode ข้อมูลสำคัญในโค้ด ทาง Vercel ควรเผยแพร่แนวทางการตรวจสอบโค้ดที่ชัดเจนยิ่งขึ้น กรณีนี้ย้ำว่าความเร็วในการพัฒนาต้องไม่แลกมากับความปลอดภัย แม้จะเป็นเฟรมเวิร์กชั้นนำ
TrendForce รายงานว่าราคา DRAM ปรับตัวสูงขึ้นถึง 9.64%ในปีนี้ ราคาเฉลี่ยพุ่งจาก 25.407 เป็น 27.857 ดอลลาร์ภายในสัปดาห์เดียว แม้แต่ DDR3 รุ่นเก่าก็ยังขยับขึ้น ขณะที่ NAND Flash ขยับขึ้นเล็กน้อย โดยชิปความจุสูง 512 GB พุ่งถึง 9.68%สาเหตุหลักมาจากผู้ผลิตกักตุนสต็อก ลดการจัดจำหน่าย ทำให้supply ตึงตัว ด้านผู้บริโภคเริ่มเห็นโมดูลแรมสำเร็จรูปขยับราคาขึ้น เช่น DDR4 2 คูณ 16 GB 3,200 MHz ที่ Amazon ใกล้แตะระดับสูงสุดในยุคโควิด -19 แม้เพิ่งต่ำสุดกลางปีก่อน
นี่คือสัญญาณว่าตลาดหน่วยความจำเริ่มฟื้นตัว
การขยับขึ้นของราคา DRAM สะท้อนการฟื้นตัวของ demand จาก AI และ Data Center ที่ต้องการหน่วยความจำสูง ผู้ผลิตใช้กลยุทธ์กักตุนเพื่อปรับสมดุลหลังจากขาดทุนในช่วงขาลง อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงคือหาก demand ไม่ตาม อาจเกิด Oversupply อีกครั้งในอนาคต สำหรับผู้บริโภค ราคาแรมอาจยังสูงต่อไปในระยะสั้น แต่หาก supply กลับมา normal ราคาก็จะปรับตัวลง นี่คือวงจรธรรมชาติของตลาดเซมิคอนดักเตอร์ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด
CrowdStrike ประกาศเข้าซื้อกิจการ Seraphic Security สตาร์ทอัพด้านความปลอดภัยเบราว์เซอร์ ด้วยมูลค่าประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ แม้ทั้งสองฝ่ายไม่เปิดเผยตัวเลข แต่Calcalist ประเมินไว้ที่นี้ บริษัทตั้งอยู่ที่พาโลออโตและอิสราเอล ระดมทุนมาแล้ว 37 ล้านดอลลาร์ โดยรอบล่าสุดมีกองทุนของ CrowdStrike เข้าร่วม ทำให้ดีลนี้ดูเป็นธรรมชาติ Seraphic พัฒนาแพลตฟอร์มที่เสริมความแข็งแกร่งให้เบราว์เซอร์ โดยแทรก layer นามธรรม เพื่อแยก JavaScript Engine ออกจากคำร้องขอที่เป็นอันตราย พร้อมสุ่มที่อยู่หน่วยความจำ Memory Address เพื่อป้องกันการโจมตีแบบ Memory Corruption ซึ่งเป็นช่องทางหลักของ malware
ดีลนี้แสดงว่า CrowdStrike ต้องการเสริมจุดแข็งในด้าน Endpoint Security โดยเฉพาะภัยคุกคามผ่านเบราว์เซอร์ ซึ่งเป็นช่องทางโจมตีที่ร้อนแรงที่สุด การซื้อ Seraphic ช่วยให้ CrowdStrike ได้เทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ป้องกันระดับ Engine ไม่ใช่แค่ตรวจจับ ทำให้ได้เปรียบเหนือคู่แข่ง การใช้ Memory Randomization เป็นกลยุทธ์ป้องกันเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพสูง สำหรับองค์กร นี่คือสัญญาณว่าความปลอดภัยเบราว์เซอร์ จะกลายเป็นส่วนสำคัญของแพ็กเกจ Security Suite อนาคต
โคคาโคล่าประกาศแต่งตั้งเซเดฟซาลิงกานซาฮิน เป็น Chief Digital Officer คนแรกของบริษัท ถือเป็นก้าวสำคัญในยุคเปลี่ยนผ่านดิจิทัล ตำแหน่งนี้อยู่ในระดับ C-Suite โดยตรง แสดงว่าดิจิทัลไม่ใช่แค่แผนกย่อยอีกต่อไป ซาฮินจะรับผิดชอบการประเมินและจัดระเบียบทีมดิจิทัลทั่วทั้งองค์กร ลดความซับซ้อน และเร่งการใช้ AI ทั้งในกระบวนการผลิต การตลาด และการบริการลูกค้า ยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัลที่เคยอยู่ใต้ประธานและ CFO จะย้ายมาอยู่ใต้เธอโดยตรง นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าโคคาโคล่าต้องการเปลี่ยนจากบริษัทเครื่องดื่ม มาเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี
การแต่งตั้ง CDO สะท้อนว่าแม้แต่บริษัทเก่าแก่อย่างโคคาโคล่าก็ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดในยุคดิจิทัล การให้ CDO อยู่ในระดับ C-Suite ทำให้มีอำนาจตัดสินใจ และทรัพยากรเพียงพอในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต้องต่อสู้กับโครงสร้างเดิม การเน้น AI และการลดความซับซ้อนเป็นกุญแจสำคัญ เพราะองค์กรใหญ่มักติดกับดัก bureaucracy นี่อาจเป็นแบบอย่างให้บริษัทอื่น ๆ ที่ยังลังเลในการให้ความสำคัญกับดิจิทัล
สรุปข่าวเด่นวันนี้ X รีบอัปเดต Grok หลังถูกถล่มหนักเรื่องภาพอนาจาร NVIDIA ได้ไฟเขียวขายชิป H200 ไปจีน แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข
Tesla เลิกขาย FSD แบบซื้อขาด เหลือเพียงรายเดือน และ Microsoft ประกาศแนวทางสร้าง Data Center ที่ให้ความสำคัญกับชุมชนเป็นอันดับแรก นอกจากนี้ Veo 3.1 อัปเดตใหม่ สร้างวิดีโอแนวตั้งได้แล้ว JPEG XL กลับมาใน Chromium อีกครั้งด้วย Rust React Server Components ยังมีช่องโหว่ ราคา DRAM พุ่งเกือบ 10% CrowdStrike ซื้อ Seraphic 400 ล้านดอลลาร์ และ Coca-Cola แต่งตั้ง CDO คนแรกเพื่อเร่ง Digital Transformation